ของผมเป็นตู้ที่3นะฮะก็ต้องมานั่งตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสถานีขนส่งหมอชิต2นะฮะบขสนะครับ ก็อยู่ติดกับ LD Depot เลยนะฮะ LD Depot พหลโยธินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นย่าน Depot